กริชพลเดชวิสัยครับ ชีวิตอยู่ที่การเดินทางจริงๆนะครับ เดือนมกราคมนี้ ไปไปมามาโดยตลอดนะครับ ไป กรุงเทพ ไปราชบุรี ไปปราจีนบุรี แล้วก็ไปอยุธยา ก็มีเรื่องราวที่ต้องเดินทางนะครับ แต่การเดินทางแต่ละครั้งนั้น ก็ ไปทำภารกิจแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆ ตอบรับมานะครับส่วนคดีความหลายคนก็เป็นห่วงไม่เป็นไรครับ ยังใช้เวลาอีกเป็นปี ปีกว่าร่วม2 ปีนั่นกว่าศาลชั้นต้นจะตัดสิน ก็สู้กันไปเรื่อยๆนะครับ เกิดมาเพื่อสู้ก็ต้องสู้ กันไปนะครับ ในการประชุมครม.หลังจากนั้น นายกอิงก็มาแถลงข่าว การตอบโต้กับ นักข่าวนั้นผมถือว่านายกอิงนั้นทำได้ดีจริงๆทุกเรื่องที่นักข่าวถาม ไม่ว่าจะเรื่อง เกี่ยวกับบ่อนคาสิโน ซึ่งครม.อนุมัติแล้ว แล้วไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับ ส่วนตัวในเรื่องของ เรื่องเงินเรื่องทองของครอบครัวที่เรืองไกร ร้อง แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกก็คือทำได้ดีจริงๆครับตอบโต้ได้ดีกรณีไปพบกับ ประธานองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์ แล้วยิ่งตอบได้ดีตอบกลับได้ดีก็ถือว่าเนี่ยเป็นความชาญฉลาด การที่บอกว่าคุณทักษิณนายกทักษิณครอบงำนายกอิง ไม่จริงครับ เป็นไปไม่ได้ แต่จะเป็นให้คำปรึกษานะเป็นไปได้แต่ครอบงำเป็นไปไม่ได้เพราะว่าการตอบโต้ของกับสื่อมวลชนนั้นใครจะครอบงำได้วะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่รู้จะไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีหรือเปล่าแต่ผมว่านายกอิงเอาอยู่ ตอนเนี้ยเพียงไม่กี่เดือนนะครับโคตรเก๋าแหละเก๋าจริงๆ เก๋ามากๆเลย ส่วนคปท.นะครับก็เป็นคู่ขนาน ไปยื่นหนังสือไปยื่นที่นู่นที่นี่ ไปยื่นกับตำรวจบ้างอะไรบ้างส่วนมากก็เป็นเรื่องชั้น14ครับเป็นเวชทะเบียนชั้น14บ้างอะไรบ้างทั้งคปท.ทั้งกลุ่มสลิ่มนี่ก็จะจับเรื่องนี้ จะให้ เอาให้อยู่หมัด นะเล่นเรื่องชั้น14เพราะตอนนี้มันยังไม่มีเรื่องอื่นเนี่ยก็เล่นเรื่องนี้ไปก่อนนะแล้วก็มีประกาศนัดหมาย นู่นนัดหมายนี่เตรียมรองเท้าผ้าใบบ้างเตรียมอะไรบ้างแล้วก็เตรียมกันไป นะครับผม ก็ไม่ว่ากันมันก็เป็นสิทธิเสรีภาพของการนำเสนอนะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะ ส่วนบ้านเพื่อคนไทยนะครับคุณสุริยะ ก็ออกมาแถลงข่าวบ้านเพื่อคนไทยก็ตอนนี้ ก็จะเปิดให้เข้าไปจับจองกันแล้วนะครับกติกาก็ไปดูกันอีกทีนะครับว่าเป็นไงก็ทำควบคู่กับไป20 บาทตลอดสายครับรถไฟฟ้า นั่นก็เป็นมาตรการอีกมาตรการของรัฐบาล ชุดนี้ ตอนนี้ก็ออกมาเป็นระยะออกมาเป็นระยะออกมาเป็นระยะ นะ เพราะว่าจากนี้ไป นโยบายต่างๆเนี่ยต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จ การที่ ม็อบจะจุดติดไม่ติดการที่ทหารจะทำการรัฐประหารหรือไม่มันอยู่ที่รัฐบาลครับ ลำดับแรกก็คือรัฐบาลสามารถทำตามคำสัญญาทำตามนโยบาย ที่ หาเสียงไว้หรือเปล่าคำว่านโยบายก็ไม่ใช่นโยบายเฉพาะของพรรคเพื่อไทยก็คือนโยบายของทุกพรรคการร่วมรัฐบาลนะครับพรรคเพื่อไทยพรรคชาติ พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนา แล้วก็พรรคชาติพัฒนา ก็เอานโยบายมารวมกัน ครับแล้วก็กำหนดเป็นนโยบายของรัฐบาล แล้วก็ลุยกันไปเต็มที่ นะ รัฐมนตรี คนไหนทำหน้าที่อะไรก็ทำกันไปอย่างเต็มที่นั่นคือนโยบายสิ่งที่ รัฐบาลกำหนด นะ ถ้าทำสำเร็จก็ไปฉลุยอันที่สองก็คือว่ามีการฉ้อราษฎร์บังหลวงไหมมีการ คอร์รัปชันไหม นี่ ถ้าเกิดว่าไม่มีมันก็ไม่ประเด็นมีประเด็นอะไรอันนี้ข้อที่สองนะครับผมข้อที่สามมีปัญหากับทหารไหม ถ้ามีปัญหากับทหารก็มีสิทธิ์นะ แต่ถ้าไม่มีปัญหากับทหารก็ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ยังไม่มีแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลนั้นแตกแยกไหมแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเล่นข้อกันไหมตอนนี้ก็ไม่มี ก็แสดงว่า4ข้อนี้ภาพยังไม่เกิดขึ้นการที่จะทำรัฐประหารยังทำไม่ได้เพราะว่าการทำรัฐประหารมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาทำการรัฐประหารเลยนะมันต้องมีการมีม็อบก่อน ม็อบ ถ้าเป็นยุคนี้นะเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันแล้วกันว่าก็จะมีม็อบคปท.ม็อบสลิ่มเนี่ยที่เขารวมตัวกันนะม็อบจุดติดไหม จุดติดไหมตอนนี้ยังไม่ติดอนาคตจะติดไหมก็ไม่แน่แต่ก็ติดยาก ถ้าม็อบสมมติว่าม็อบจุดติด ถ้าม็อบจุดติดปุ๊บ คราวนี้ก็จะมีม็อบ ของฝ่ายเสื้อแดง จะเป็นนปช.หรือจะคิดชื่อใหม่กันก็ว่ากันไปเกิดขึ้นมาคราวนี้ก็มีม็อบสองม็อบแหละ ก็จะหึ่ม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 กันละ เตรียมปะทะกัน เตรียมฆ่ากันเอง นั่นแหละครับ มันจะทำให้ทหารเขาออกมาทำการรัฐประหาร แต่ตอนนี้อีกยาวครับยังไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้หรอกครับเพราะรัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ ฮะระหว่างที่ม็อบเฮลเฮลกันอยู่ทางรัฐบาลก็ไปแจกหนังสือให้เช่าที่ดิน นายกอิงคิดดูนายกอิงประชุมครม.เสร็จแถลงข่าวเสร็จขึ้นไปนครสวรรค์เลยไปนครสวรรค์เสร็จไปแจกหนังสือเสร็จแจกหนังสือเสร็จก็ไปดูเรื่องน้ำที่บึงบอระเพ็ดนะ ก็ไปทำงานดังเต็มที่อ่ะ คนแม่งไปทำงานอ่ะ แล้วจะมีปัญหาอะไรวะ นั่นแหละครับ ก็ทำงานทุกวัน ก็จนที่ ก็ไม่รู้จะติอะไรตอนนี้เสื้อผ้าหน้าผมก็ดีขึ้นเยอะๆดูดี มีชาติตระกูลแล้วก็ดูมีสไตล์ การแต่งตัวแล้วนายกอิงก็มักจะเอาผ้าของประเทศไทยนะครับทางใต้ ก็เอาผ้าของทางใต้ให้คนทางใต้ ตัดสุไหโกลกหรือไงเนี่ย นราธิวาสนะครับที่นายกใส่เนี่ย ไปในงานวันเด็กเนี่ยนั่นแหละก็เป็นผ้าของคนไทยอ่ะ แล้วเดี๋ยวแกจะเอาผ้านู่นผ้านี่มาใส่แกก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผ้าไทยอ่ะ มันก็จะทำให้ผ้าไทยแม่งก็จะโด่งดังพอนายกอิง ใส่ผ้าไทยไอ้พวกรัฐมนตรีก็ใส่ผ้าไทย ไอ้รัฐมนตรีพวกข้าราชการ ปลัดกระทรวงอธิบดีก็ใส่ผ้าไทยโยงลงมาที่จังหวัดผู้ว่าหัวหน้าส่วนก็จะใส่ผ้าไทยผ้าไทยก็จะขายดีขึ้น นั่นแหละ อันนี้ยังไม่ถึงไปเมืองนอกนะจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องนึง นั่นแหละคือสิ่งที่นายกอิงทำ ผมว่าแม่งก็โอเคเปล่าวะ ก็เจ๋งหรือเปล่าวะ ฮะ แล้ว การพูดคุยการถามตอบตามระดีก็เก่งมากเก๋ามากอ่ะ เอาผมจะบอกให้นะครับว่านายกรัฐมนตรีนายกอิงเนี่ย ฉลาดกว่าไอ้คนที่ด่านายกอิงผมว่าเป็น10 เท่าบางคนเป็น100 เท่านะ อาจจะจริงฉลาดกว่าไหมฉลาดกว่าอัญชลีไหมฉลาดกว่ามาริกาไหม เอาผมถามหน่อยฉลาดกว่าสมเกียรติอ่อนวิมลไหม ฉลาดกว่าสุทธิชัยหยุ่นไหม ฉลาดกว่าเจิมศักดิ์ปิ่นทองไหม ฉลาดกว่าดร.เสรีวงษ์มณฑาไหม ฉลาดกว่าสมชัย กกต.ไหม ที่จัดการเลือกตั้งไม่ค่อยได้ ฉลาดกว่า สาโรจน์ค้ำไพบูลย์ไหมศรีโรจน์ค้ำไพบูลย์ไหม ฉลาดกว่าหมอวรงค์ไหม ฉลาดกว่า ใครวะ จตุพรไหม ผมดูนะ ดูแบบ ตามเนื้อผ้านะ อาจจะมีเอ็นเอียงมาเข้าข้างนายกอิงหน่อยๆนะว่าฉลาดกว่าคนพวกนี้อ่ะ และการแต่งตัวเขาแต่งตัวดีกว่าคนพวกนี้นะคนพวกนี้แต่งตัวดีตรงไหนวะ อัญชลีมาริกาแต่งตัวดีตรงไหนวะเอาเป็นผู้หญิงด้วยกัน แล้วแต่ละคนแต่งตัวดีตรงไหนวะมีรสนิยมตรงไหนวะคนที่จะไปด่าคนอื่นเขาว่าไม่มีรสนิยมตัวเองต้องมีรสนิยมนะ ตัวเองต้องรู้เรื่องแฟชั่นรู้เรื่องการแต่งกายนะ ใช่ปะ นั่นแหละที่เกิดขึ้น เอาผมมาดูข่าวช่องหนึ่งนะอันนี้หยุดนายกอิงไว้ก่อนนะมาดูข่าวช่องหนึ่งเขาคุยกันถึงเรื่องปราจีนบุรี ปราจีนบุรีผมเพิ่งลงพื้นที่ไปช่วยสจจอยหาเสียง เขาลงมาถึงกำนันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย กำนันศักดิ์ ว่าเป็นคู่แข่ง ดูโหเป็นตุเป็นตกกำนันศักดิ์นี่เป็นคนที่จะมาต่อยอดโกธรกำนันศักดิ์นี่ พรรคภูมิใจ ไทยนำเสนอเนี่ยจะเป็นมาเบียดมันโอ้โหผมลงไปพื้นที่คนละเรื่องเลย ฟ้ากับเหวเลยระหว่างสจจอยกับกำนันศักดิ์คนที่น่ากลัวคือสสพรรคประชาชนมากกว่าไม่ใช่สส รองนายกพรรคประชาชนมากกว่าชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับคนนี้เคยลงครั้งที่แล้วและแพ้โคธรไป 40,000 คะแนน ครั้งนี้ก็มาลงคนนี้น่ากลัวกว่ากำนันศักดิ์เยอะแยะมากมายคือข่าวบางทีอ่ะแม่งมั่ว แม่งนั่งเทียน แม่งนั่งเทียนพูดไอ้หากูผมนี่ลงไปอยู่ในพื้นที่ผมแม่งรู้ ไอ้นี่แม่งนั่งเทียนแม่งพูดไปโอ้ผมว่าเลยขำดูแล้วก็ขำไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะหลายต่อหลายเรื่องนะข่าวออกมาแม่งขำมันเป็นตุเป็นตะ เลยทีเดียวนะ ก็มาพูดเรื่องนี้หน่อยเอาไปเรื่องนึงไอ้ชื่ออะไรวะ ไอ้จ่าอะไรวะ จำไม่ได้ ว่าไอ้ที่ไปยิงสสฝ่ายค้านพม่าจ่าเอ็ม จ่าเป็นจ่าทหารเรือ แล้วก็เป็นตุเป็นตะทางแม่ ไปเชื่อมโยงกับสันทนะ ผมก็ไม่เข้าใจและสันทนะก็ออกมาพูดว่าเขาอยากให้ แม่พบลูกโอ้มันไม่ต้องไปสันทนะหรอกจ่าเอ็มโดนจับเขาแม่ก็ไปพบได้เขามีกระบวนการเขามีวิธีการ ไม่ต้องไปพบใครหรอก แล้วก็จะไปบอกสันทนะก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ไม่ได้ครับสันทนะไม่ได้ มีบารมีมีอะไรที่จะไป ไปอำนวยความสะดวกไป ให้ตำรวจเกรงใจ ไม่มีตำรวจก็ไม่เกรงใจสันทนะหรอก นะ เขานั่งล้อมวงเปิดคลิปผมฟังกันเขาหัวเราะกันสนุกสนาน ไม่มีได้จ่าเอ็มนี่มันบอกว่ามันทำเพื่อแทนบุญคุณ บุญคุณผู้มีพระคุณ มึงบ้าไปแล้ว ผู้มีพระคุณแต่มึง บอกชื่อนามสกุลกับตำรวจไปว่าผู้มีพระคุณของมึงคือใคร อ่ะ ก็ผู้มีพระคุณของคุณของมึงก็โดน จ้างวานฆ่า อย่างนี้มันไม่ใช่มีพระคุณแล้วมึงมั่วแล้ว มึงเป็นจ่าทหารเรือและการที่มึงมายิง คนนะ ใจกลางเมืองนะ แล้วมึงก็แบบว่าใกล้ๆเลยกดหัวยิงเลยมึงถือว่ามึงเป็นนักฆ่า ที่อำมหิตนะ ที่โอเคเลยนะที่ใช้ได้คนหนึ่งนะ แต่พอมึงมาซัดทอดลูกพี่มึงนี่มึงใช้ไม่ได้เลยทีเดียว มึงบอกไม่รู้ไม่เห็น ไม่สนใจเขาจะกระทืบมึงเขาจะ ลังทำอะไรมึงมึงบอกไม่รู้ไม่เห็นบอกไม่ได้ เอาให้แบบที่มึงเหี้ยมโหดที่มึงไปยิงคนตายหน่อยเดี๋ยววะ จะไปกลัวเดี๋ยวไปกลัวตำรวจทำไม เอากลัวก็ต้องกลัว แต่มึงก็ต้องไม่ยอมพูดก็ไม่ปิดปาก นั่นแหละครับคือผู้มีพระคุณจริงๆอันนี้มึงเล่นซัดทอดไปละ กูไม่รู้มีพระคุณจริงๆหรือมึงจะซัดทอดแบบสับรางก็ไม่รู้นะอันนี้ก็เดี๋ยวไปด่ามึงฟรีบางทีมันอาจจะซัดทอดไปถึงคนอื่นที่ไม่ใช่มีผู้มีพระคุณก็ได้นี่บางทีก็ ใช่ นะ แต่ประวัติคนนี้นะไอ้จ่าเอ็มเนี่ยเป็นทหารเรือนะ โดนไล่ออก ตอนเป็นทหารเรือก็เป็นนักสนุกเกอร์นะ มีระดับนะ ติดทีมชาติด้วยหรือเปล่าไม่รู้น่าจะติดนะ หลังที่โดนเราออกตอนนี้ก็หาแดกอยู่กับสนุกเกอร์อยู่นะ ก็ยังไปเล่นโต๊ะนู้นโต๊ะนี้พนันนู้นก็มันคนมีฝีไม้ลายมือแต่ผมก็ไม่รู้การที่เป็น นักสนุกเกอร์ที่มีฝีมือทำไมอยู่ๆแม่งหล่น มาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นปี คือถ้ามีฝีมืออยู่ในโต๊ะก็มีแดก หาแดกสบายๆมีนายทุนให้ในการเล่นสนุกเกอร์นะ ก็อยู่มาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นปี แล้วไม่ยิงกระบาลคนแค่ราคาจ้าง 60,000 ที่มึงพูดนี่ โอ้โหมันกระจอกมากเลย กระจอกมากจริงๆอ่ะ 60,000 นะไอ้จ่าเอ็ม มาพูดเรื่องจ่าเอ็มหน่อยนะตอนนี้ก็กลับมาพูดเรื่อง อาจารย์เบียร์ตื่นธรรมตอนนี้ก็มีคนลุมกระหน่ำโซลาร์เซลล์ คือคนเรามันก็ชอบซ้ำหมูป่วยอะ ซ้ำหมูป่วยมันสนุกไง คือถ้าหมูแข็งแรงไม่ได้เดี๋ยวมันจะกัดเอาอะก็โดนปุ๊บก็ซ้ำกันจัดการคือถ้ามึงเก่งมึงต้องเล่นอาจารย์เบียร์ตอนที่เขาเจ๋งอะตอนที่เขาดังอะ ตอนนี้พอเขาขาลงมึงก็ซ้ำหมูป่วยตอนนี้อาจารย์เบียร์แม่งก็ตั้งสติได้แล้วแม่งก็เริ่มพังอาจขึ้นมาแล้ว ก็ไม่เป็นไรเลยคนโดนล้มละลายก็ไม่เป็นส้นตีนส้นมืออะไรวะไม่ได้ไปข่มขืนเด็ก ใช่ปะ ใครก็ล้มละลายเปล่าวะ ก็ไม่มีอะไรหนักหนาสากาเลย ก็ไปดูนะครับระหว่างอนันต์ทนายอันตชัยซึ่งคิดผิดคิดถูกที่มาเล่นเรื่องนี้ มันจะได้มากกว่าเสียหรือเปล่าก็ว่ากันไปทีส่วนกฎหมายก็ดำเนินการตามกฎหมายไปอาจารย์เบียร์นะครับผมจะบอกให้อาจารย์จะได้รู้ว่าใครอยู่ข้างใคร คนที่บอกว่าอยู่ข้างอาจารย์เบียร์บางครั้งแม่งก็ไม่อยู่ข้างนะมันก็ย้ายข้างไป ก็มี นะครับ และงานนี้ ก็มีสงครามอีกคู่หนึ่งนะครับระหว่าง ทนาย เดชากับทนายอนันตชัยก็เรื่องอาจารย์เบียร์นะครับ มันก็เป็นสงครามอีกครั้งหนึ่งก็เป็นคู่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 กันไปก็สนุกดีสนุกดีคุณวันชัยสอนสิรินะครับคลิปที่เพิ่งออกไปที่ออกมาตอบโต้คุณสนธิลิ้มทองกุลตอนนี้คุณสนธิบอกว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้ เจอจัดเต็มไฟกระพริบแน่นอนวันชัยสอนสิริ ผมว่าวันชัยเขาไม่กลัวหรอก คนเป็นระดับสวถ้าไปกลัวใครก็ไม่ควรจะเป็นอะไรทั้งสิ้นหรอกครับ นะไม่กลัวหรอกการที่สองคนนี้ออกมาฟาดงวฟาดงากันผมว่าถือเป็นสิ่งที่ดีนะเราก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้น ใครก็ตามที่ทะเลาะกันออกต่อหน้าสื่อครับ มันก็จะมีข้อมูลของทั้งสองด้านเราก็จะได้รู้ข้อมูลของสองด้านเราก็คิดดูว่าใครจะถูกใครจะผิดใครจะว่าไงแต่จริงๆมันก็ไม่มีใครจะถูก 100% ใครจะผิด 100% หรอกครับ ทุกคนนะครับที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่องโซเชียลนั้นมันเป็นผลประโยชน์ของแต่ละคนทั้งนั้นนะครับ ผลประโยชน์ของคนมาก่อนหน้าแล้วก็อ้างชาติอ้างแผ่นดินอ้างนู่นอ้างนี่อ้างอะไรทั้งนั้นแต่พวกนี้แม่งก็รวยเอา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  นะมีเงินใช้เอาผมก็ไม่รู้แม่งทำยังไงอย่างผมทำยูทูบเบอร์มา2 ปีก็คงที่นะครับ แต่ก็ไม่ได้จนลงนะเพราะมันจนถึงขีดสุดๆแล้วก็อยู่คงที่ก็มีรายได้เพิ่มรายได้เพิ่มรายได้เพิ่ม นะ พอมีพอกิน พอมีค่าน้ำมันรถไปนู่นไปนี่ ก็เท่านั้นเองแต่ปีนี้น่าจะจับเงินล้าน เพราะน่าจะมีช่องทางทำมาหาแดกกันแต่เรื่องที่ไปตบทรัพย์ใครไม่มีเด็ดขาดผมไม่เอาถ้ารวยเพราะตบทรัพย์แม่งไม่รวยไม่รวยรวยจะทำส้นตีนอะไร รวยแบบไม่มีความสุขรวยแบบกระจอก งอกง่อยไม่เอา ไม่ทำด่าก็ไว้มากก็ไปทำตามที่ด่าไว้ได้ไงจะไปถุยบ้วนน้ำลายรดฟ้าแล้วมากลืนน้ำลายตัวเองมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ดูกันติดตามกันต่อไป ละกัน นะครับแต่ผมก็ดูแล้ว จากนี้ไปเนี่ย ในปีนี้รัฐบาลก็จะอยู่ยั่งยืนยงแหละครับจะไม่มีอะไรมากระทบ แน่ นะ ฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านตามหน้าที่เป็นฝ่ายค้านที่มีมาตรฐานเดี๋ยวรอสภาเปิดก่อนก็ว่ากัน ถ้ามีเรื่องหนึ่งน่าจะคุยนะครับก็เรื่องนายกทักษิณไปเป็นประธานงานแต่งงาน ในฝ่าย เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่รู้แหละแล้วก็คุณพิธาก็เป็นประธานในฝ่ายเจ้าสาวเจ้าบ่าวไม่รู้แหละแล้วก็ไปเจอกันไปปะกันที่งานบรรยากาศก็เป็นสิ่งที่ดีครับมีการพูดคุยกันมีการจับมือกัน นะ แล้วไอ้อมรรัตน์บอกว่าเห็น นายกทักษิณจับมือกับคุณพิธาแล้วจะอ้วกคือมึงอยากจะอ้วกเลยมึงอ้วกไปเลย มึงอ้วกไปเลยอ้วกอ้วกไปเลย ทำไมวะเขาทำไมจะจับมือกันไม่ได้วะมันคืออะไรวะแต่ก่อนมึงก็เป็นเสื้อแดงอ่ะมึงก็ฝักใฝ่มึงก็เป็นสาวกนายกทักษิณอยู่หรือเปล่าวะ อยู่มาจะอ้วกแล้วไม่ให้เกียรติไม่เกรงใจคุณพิธาบ้างเหรอวะ ฮะ มึงทำงานการเมืองแบบไหนวะ ผมถามหน่อยอมรรัตน์เจ้าของเบียร์สิงห์กับเจ้าของเบียร์ช้างแม่งเจองานแต่งงานมันจะชักแคนจับมือกันไม่ได้เหรอวะมันต้องเป็นศัตรูกันเหรอวะ เฮ้ยมันก็ไปกันใหญ่แล้วนะ ดีนะคนอย่างอมรรัตน์มันมีน้อยนะถ้ามีเยอะนะพรรคประชาชนแม่งแตกแน่ อยู่ๆแม่งก็ มาจะอ้วกกับคุณพิธามึงอ้วกไปเลย มึงอยากจะอ้วกเลยมึงอ้วกไปเลย จริงๆโอ้เจอคนอย่างนี้แม่งก็งงว่ะ งงโคตรงงเลยทำการเมืองอย่างไงวะ ทำการเมืองยังไงวะมึงก็ดีเดวิเศษวิโสแม่งอยู่คนเดียวอะนะ มึงน่าจะ มาเป็นหัวหน้าพรรคนะน่าจะไปเป็นนายกรัฐมนตรีนะถ้ามึงเก่งจริงมึงเก่าจริง จริงๆอยากจะบอกให้นะครับผม นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในวันสองวันสามวันไม่กี่วันครับผมก็จะรวบรวมประมวลมา ให้เสร็จคือพูดเรื่องเดียวมันไม่ได้เพราะผมตั้งใจจะพูดคลิปละ30 นาที ผมมันเป็นคนไม่พูดมากอ่ะจะมีแต่เนื้อเนื้อจะไปพูดเยอะไม่ได้มีแต่เนื้อเนื้อมันก็ไม่ถึง30 นาทีไงก็เลยมีรวมหลายๆเรื่องรวบรวมกันไปอยู่ ในนี้เนาะ เพื่อกำกับการเล่าข่าวให้ฟัง ก็แล้วกันนะครับ ก็สรุปสุดท้ายผมว่า นายกอิง ก็จะดีวันดีคืน จะโตวันโตคืน เราเป็นผู้นำประเทศที่ โอเคคนหนึ่ง ในประเทศไทย นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ กดติดตามด้วย กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยเข้ามาพูดคุยกันใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยเบอร์ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์เดียวกัน นะครับ ผมมีท้าวเวสสุวรรณ นะครับนำเสนอ ราคาองค์ละ290 บาท ทีเดียวเลยท้าวเวสสุวรรณกับ องค์พญาครุฑคู่กันไปเลย290 บาทนะครับปลุกเสกหลายวาระและปลุกเสกใหญ่ด้วย จริงๆนะครับ บูชาได้ นะ แล้วเดี๋ยววันที่ 4 กุมภาพันธ์ผมจะเปิดตัว Pocket Book ชื่อว่า บางมัดคลองตัน นักเลงใจบุญขวัญใจคนจนนะครับจะเปิดตัวที่พิษณุโลกโรงแรมพิษณุโลกและหลังจากนั้นก็จะขายครับ ขายเล่มละ290 บาทเพื่อมาเข้า กองทุนกิจโพสต์ชาแนล นะครับผมเอาไปช่วย หมา ไม่ใช่หมาเนี่ยช่วยคนยากไร้คนพิการแล้วก็หมา จรจัดครับ วันที่ 4 มกราคมครับค่าพิมพ์หนังสือ บางมัดคลองตันออกให้นะครับส่วนเงินรายได้บางมัดคลองตันยกให้กองทุน กิจโพสต์ชาแนลนะครับขอบคุณบางมัดเป็นอย่างสูงหนังสือเล่มนี้จะเป็นเรื่องราวอีกแง่มุมหนึ่ง ของบางมัดคลองตัน เหรียญมันมี2ด้านจริงๆแล้วมันมี3ด้านไม่ใช่2ด้านด้านหัวด้านก้อยแล้วก็ด้านข้าง อยู่ที่เรา จะมุมมองอยู่ตรงไหน คนดี 100% แม่งไม่มีหรอกครับ ถ้าเกิดสำเร็จอรหันต์โอเคถ้าไม่สำเร็จก็ไม่ดี 100% หรอกครับ คนที่บางวันเป็นโสดาบันสำเร็จโสดาบันบางวันก็ไม่สำเร็จนะครับ ส่วนคนที่เลว 100% แม่งก็ไม่มีหรอกครับ ในเสียมีดีในดีมีเสีย มันก็ค้าเข้ากันไป เรามาดูที่ ปัจจุบันและก็อนาคตดีกว่า คนที่ผ่านความเลวร้ายคนที่ผ่าน โรค มาอย่างช่อมชงคนที่เกิดอุบัติเหตุในชีวิตไปติดคุกติดตารางชีวิตหายไปส่วนหนึ่ง เมื่อเขากลับมาสู่โลกภายนอก และเขาตั้งสติได้ คนแบบนี้นะครับเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม ถ้ามาทำความดี โอ้โหแม่งไปฉลุย ไปโรดเลย ไปรอดๆล่ะ นั่นครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าบังมัดคลองตัน ทำอะไรไว้บ้าง หลังที่ออกจากคุกมาซื้อหนังสือเล่มนี้ครับบังมัดคลองตัน นักเลงใจบุญขวัญใจคนจน วันนี้ขอบคุณครับ ขอจะมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี